พออาจารย์ตื้อถึงธรรมแล้ว ไล่กันมา อาจารย์แหวนท่านก็มาได้ธรรมอยู่บ้านป่งแม่แตง อาจารย์แหวนถึงธรรมตอนท่านอายุ 58 ตอนอาจารย์แหวนท่านบรรลุธรรม เรากับอาจารย์ขาว อาจารย์เหรียญหลวงพ่อวง พากันเที่ยววิเวกอยู่แม่ริม ตอนนั้นโลกธาตุสั่นไหวในจิตอย่างแรง อาจารย์ขาวถาม เกิดอีหยังขึ้นครู่บ่า โลกธาตุคือสั่นไหวแห้งแท้ เราบอกอาจารย์ขาว ผู้เฒ่าแหวนท่านถึงธรรมอันเป็นมงคลแล้ว เรากับอาจารย์ขาวพากันอนุโมทนาในธรรมกับผู้เฒ่าแหวนที่ท่านพ้นทุกข์ได้ในชาตินี้ เรียนถามองค์ท่านว่า อดีตเคยปรารถนาพุทธภูมิบ้างไหม ท่านบอก เราไม่เคยปรารถนาพุทธภูมิกับเขา ตอนอยู่เชียงใหม่กับอาจารย์มั่น ท่านชี้มือขึ้นฟ้าบอกเราว่า ท่านชอบเอ้ย เดือนดาวที่ท่านเห็นอยู่นี้ ยังน้อยกว่าดารารัศมีพระโพธิสัตว์ที่รอการตรัสรู้ ท่านอยากจะเป็นมหาบุรุษผู้แบกทุกข์กับเขาอยู่บอ เราบอกท่านว่า ข้าน้อยบอกขอปรารถนาเป็นมหาบุรุษผู้แบกทุกข์ ข้าน้อยปรารถนาขอพ้นทุกข์ในชาตินี้เท่านั้น อาจารย์ใหญ่ท่านว่า ดีแล้ว ดีแล้ว เอาให้มันจบในชาตินี้เด้อท่านชอบ เราเร่งความเพียรเจ้าของอย่างสุดเหยียด พอมาอยู่บ้านป่าไม้แดง เมืองพม่า กามนครในจิตของเราก็มาแตกพังอยู่นี่ จิตหมดอุปาทานสมมุติในเพศหญิงเพศชาย ใจหมดความอยากได้ใคร่มีในกามคุณทั้งหมด รู้ตัวว่าจากนี้ไป เราบ่ได้อาศัยท้องผู้ใดเกิดอีกแล้ว จากนั้นมาอีก3 ปี ปี 87 2487 เราจำพรรษาอยู่ถ้ำหมีเก่า บ้านไทยใหญ่หนองยวน เราก็มาเมี่ยนเม่าโคตรพ่อโคตรแม่กิเลสลงได้ อยู่บ้านหนองยวน จิตเป็นธรรมธาตุสว่างไสว จบสิ้นการเกิดอย่างถาวร เราบรรลุธรรมเป็นพระอรหันเตวิโช เพราะบุญบารมีเราสร้างมาทางสายวิริยะ ฟังองค์ท่านเล่าแล้ว อัศจรรย์ใจในธรรมขององค์ท่าน ท่านบอก บุญบารมีที่เราบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เราสำเร็จเตวิโช3มีอภิญญาเป็นเครื่องประดับจิต6อย่าง อิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้ด้วยใจ ทิพโสต รู้สนทนาของสัตว์โลกแม้ต่างภูมิ